วันก่อนไปที่ชั้นหนังสือที่บ้านค่ะจะหาหนังสือมาอ่านสักเล่มหนึ่งก็ได้ไปเจอกับเล่มนี้ จำได้ว่าเป็นหนังสือเกี่ยวกับการทำธุรกิจการค้าค่ะที่ถ่ายทอดเรื่องราวผ่านพ่อค้าชาวอียิปต์โบราณเดินทางไปทั่วทุกมุมเมืองเลยค่ะเพียงเพื่อต้องการที่จะหาเคล็ดลับของเศรษฐีว่าทำอย่างไรที่จะมีทองคำใช้ไม่มีวันหมด อ่านแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับเจ้าของกิจการหรือว่าผู้ที่กำลังจะเป็นเจ้าของกิจการน่าสนใจมาค่ะจะเล่าให้ฟัง สมัยอียิปต์โบราณค่ะการค้ารุ่งเรืองคึกคักเลยค่ะในทุกๆเมืองเนี่ยจะมีตลาดแลกเปลี่ยนสินค้าอยู่ผู้คนเนี่ยจะหารายได้จากการขายของในตลาดเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะรีดนมแพะเอาไปขายที่ตลาดนะคะเพื่อที่จะให้ได้มาซึ่งทองคำถ้าใครมีทองคำมากที่สุดคนนั้นจะเป็นเศรษฐี เมกาก็เป็นเด็กหนุ่มคนหนึ่งอะค่ะที่รับจ้างเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะอยู่ตรงนั้นแหละแล้วก็จะสังเกตว่าเพื่อนๆเนี่ยเวลาได้ทองจากค่ารับจ้างแล้วเนี่ยก็จะเอาไปซื้อน้ำผลไม้หมักที่ร้านคุณป้าฟิลลี่ เมกาผู้ที่มีหัวการค้าค่ะก็เลยอยากเปิดร้านน้ำแบบคุณป้าฟิลลี่บ้างก็เลยเก็บหอมรอมริบค่ะได้เงินมาก้อนหนึ่งก็เลยเปิดร้านน้ำผลไม้หมักเหมือนคุณป้าฟิลลี่เลยตกแต่งร้านให้สวยงามแล้วก็ตั้งปณิธานว่าร้านของฉันเนี่ยจะต้องทำมาจากผลไม้ที่สดใหม่เท่านั้นทำไปสักพักหนึ่งค่ะการเงินเริ่มฝืดเคืองเพราะว่าต้นทุนมันสูงไงแล้วรายรับก็ไม่ได้เยอะขนาดที่จะมาช่วยพยุงร้านเอาไว้ได้อยู่นะคะก็เลยตัดสินใจที่จะไปยืมทองคำจากท่านเศรษฐีกาแล ท่านเศรษฐีกาแลเนี่ยเป็นเศรษฐีที่รวยที่สุดในหมู่บ้านนี้ล่ะก็ไปหาท่านเศรษฐีพอไปถึงก็อ้อนวอนท่านเศรษฐีแต่ท่านเศรษฐีก็ปฏิเสธมาไม่มีเยื่อใยเลยค่ะบอกว่าข้าไม่ให้เจ้ายืมหรอกเมกาก็ยังไม่ลดละความพยายามก็พยายามถามท่านเศรษฐีว่าเขาจะต้องทำยังไงท่านเศรษฐีถึงจะยอมให้ยืมทองคำ ท่านเศรษฐีบอกว่าเอาอย่างนี้แล้วกันให้กลับบ้านไปคิดหนึ่งคืนนะแล้วให้ถามคำถามที่มันตรงกับคำตอบที่ท่านเศรษฐีอยากจะตอบ เมกาก็กลับบ้านไปค่ะระหว่างทางก็ครุ่นคิดเลยว่าฉันจะถามว่าอะไรอ่ะฉันมีแค่คำถามเดียวอ่ะถ้าฉันถามผิดเนี่ยแล้วมันไม่ตรงกับคำตอบที่ท่านเศรษฐีอยากจะตอบเนี่ยนะฉันก็จะไม่ได้ทองคำก็คิดไปเรื่อยๆค่ะก็เลยนึกขึ้นได้ว่าเมื่อก่อนเนี่ยท่านเศรษฐีก็เป็นเด็กรับจ้างเลี้ยงแพะเลี้ยงอูฐอยู่แถวนั้นเหมือนกันเนี่ยแหละค่ะเมกาเนี่ยเป็นเด็กที่มีไหวพริบมากค่ะกลับไปนอนคิดคืนหนึ่งก็กลับมาหาท่านเศรษฐีแล้วก็บอกท่านเศรษฐีว่าข้าเนี่ยก็เลี้ยงแพะเลี้ยงอูฐเหมือนกับท่านสมัยเด็กๆนั่นแหละท่านช่วยบอกข้าได้ไหมว่าข้าต้องทำอย่างไรถึงจะได้เป็นเศรษฐีที่มีทองคำใช้ไม่มีวันหมดอย่างท่านเศรษฐี ท่านเศรษฐีก็หัวเราะชอบใจบอกว่าเป็นคำถามสั้นๆที่แบบคำตอบมันยาวมากท่านเศรษฐีก็เลยเดินเข้าไปข้างหลังบ้านค่ะไปหยิบกล่องสีทองฉลุมาเอามาให้เมกาแล้วบอกว่าอ่ะเมกาเอากล่องนี้ไปนะและเจ้าก็เดินทางไปเมืองปุนไปหาผู้วิเศษ3คนแล้วพวกเขาอ่ะจะบอกคำตอบนี้กับเจ้าเมกาได้กล่องมาก็ดีใจค่ะเปิดออกมาเนี่ยเจอแผนที่แผ่นหนึ่งกับเหรียญทอง5เหรียญ ซึ่งเหรียญ5เหรียญอันนี้ค่ะก็จะมีตัวอักษรภาษาอังกฤษเนี่ยสลักเอาไว้ตรงกลาง มีตัว S ตัว E ตัว C ตัว M แล้วก็ตัว P เมกาก็ยังงงๆกับของที่ได้มานะคะ แต่ก็คิดแล้วว่ายังไงก็แล้วแต่นะฉันจะต้องเดินทางไปตามแผนที่นี้ เพื่อที่จะไปเจอผู้วิเศษ3คนให้ได้ เพื่อที่จะไปถามว่าเคล็ดลับของการเป็นเศรษฐีที่มีทองคำใช้ไม่มีวันหมดต้องทำอย่างไร ตื่นเช้ามาเมกาก็รีบออกเดินทางเลยค่ะ ก่อนจะออกเดินทางก็ไปฝากฝังร้านน้ำผลไม้หมักเอาไว้กับพี่สาวก่อนเดินทางมาหลายวันหลายเดือนค่ะ ก็เหนื่อยหิวโซฝนตกพายุมากินแต่อาหารที่ตัวเองพกมานะคะ แล้วก็ประทังชีวิตไปด้วยน้ำตามต้นไม้ข้างทางเล็กๆน้อยๆ เมื่อเข้าเขตเมืองมาแล้วค่ะ เมกาก็ได้มาเจอกับผู้เฒ่าทั้ง3นั่งอยู่ขอบรั้วเขตเมืองเลย เมกาก็ไม่กล้าเข้าไปค่ะ เพราะว่าท่านผู้เฒ่ากำลังคุยกันอย่างสนุกสนานเลย ท่านผู้เฒ่าเหลือบมาเห็นค่ะ ก็เลยถามเมกาว่าเจ้าเป็นใครมาทำอะไร เมกาก็เลยตอบผู้เฒ่าไปว่าท่านเศรษฐีกาแลให้เขามาที่นี่พร้อมกับแผนที่แล้วก็เหรียญทองคำ5เหรียญเพื่อที่จะมาหาท่านผู้วิเศษทั้ง3ท่าน ผู้เฒ่าก็บอกว่าที่นี่ไม่มีผู้วิเศษหรอก แล้วเราอ่ะก็ไม่ได้สอนอะไรท่านเศรษฐีกาแลด้วย เราเพียงแค่พูดคุยกันอย่างสนุกสนานก็เท่านั้น ท่านผู้เฒ่าก็ใจดีค่ะ บอกว่าการที่จะทำการค้ามันยาก ก่อนที่จะเริ่มเรียนรู้การทำการค้าน่ะ ให้เมกาไปนอนหลับพักผ่อนให้สบายเนื้อสบายตัวก่อน แล้วค่อยมาเจอกับท่านผู้เฒ่าพรุ่งนี้ ตื่นเช้ามาเมกาก็รีบมาหาท่านผู้เฒ่าด้วยความกระตือรือร้นค่ะ อยากที่จะรีบเรียนรู้แล้วก็รีบไปทำการค้า ท่านผู้เฒ่าบอกว่าใจเย็นๆก่อนนั่งลง มีเรื่องจะเล่าให้ฟัง ท่านผู้เฒ่าก็เล่าว่าสมัยก่อนค่ะมีพ่อค้าชาวนูเบีย2คนมาที่เมืองปุนแห่งนี้ พ่อค้าคนแรกเนี่ยขายผ้าฝ้ายผ้าลินินที่ปักลายฉลุ แล้วก็ขายขนมแป้งที่ราดด้วยนมแพะแล้วก็น้ำผึ้งเรียกว่าขนมบายูพอมาถึงค่ะก็เห็นชาวพลเมืองของหมู่บ้านเนี้ยใส่แต่ชุดสีขาว แล้วก็ไม่มีใครเคยกินขนมบายูของเขาเลย ก็เลยคิดแต่ว่าขายสินค้าของเขาที่เมืองนี้ไม่ได้หรอก ก็เลยรีบจากเมืองนี้ไปเมืองอื่นต่อไป ส่วนพ่อค้าคนที่2ค่ะ ขายสินค้าเหมือนกันเลยค่ะ ขายชุดผ้าฝ้ายกับผ้าลินินปักลายฉลุ แล้วก็ขายขนมบายูเช่นเดียวกัน มองเห็นว่าที่นี่ไม่มีใครใช้เสื้อผ้าลายฉลุ แล้วก็ไม่มีใครเคยกินขนมบายูก็ดีใจ ลงหลักปักฐานที่เมืองนี้เลยค่ะ แล้วก็เลยคิดเลยว่าที่นี่ไม่มีใครใช้ผ้าฝ้ายผ้าลินินปักลายฉลุสีทองเหมือนอย่างที่เขาขาย เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากได้ชุดแบบนี้จะต้องมาที่ร้านเขา แล้วที่นี่ก็ไม่เคยมีใครได้กินขนมบายู เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากทานขนมจากต่างเมืองก็ต้องมาที่ร้านของเขาทำธุรกิจอยู่สักพักหนึ่งพ่อค้าคนที่2ก็เลยกลายเป็นเศรษฐีประจำเมืองแห่งนี้ไป เมกาก็เลยบอกความคิดเห็นกับท่านผู้เฒ่าไปว่าเขาคิดว่าพ่อค้าคนที่1น่ะเห็นว่าที่เนี่ยไม่มีใครใช้สินค้าแบบที่เขาขายก็เลยมองว่ามันเป็นอุปสรรค แต่พ่อค้าคนที่2เนี่ยพอเห็นว่าที่นี่ไม่มีใครใช้สินค้าที่เขาขายก็เลยมองเห็นว่ามันคือโอกาสเมกาก็เลยพูดต่อว่าพ่อค้าคนที่2เนี่ยฉลาดเนาะที่เขาเลือกที่จะมาขายสินค้าของเขาที่นี่ เพราะว่ามันเป็นแบบเฉพาะที่ไม่มีใครเหมือน เขาสามารถขายได้ เพราะว่าเขาไม่มีคู่แข่ง จริงๆแล้วพ่อค้าคนที่สองอ่ะก็คือเขาเองนั่นแหละ เขามาทำการค้าที่เมืองนี้จริงๆแล้วเขาทำคนเดียวมันก็เกิดอุปสรรคมากมายอะนะ แต่ว่าเขาร่วมกันปรึกษาทำการค้ากับเพื่อนรักของเขาสองคน นั่นก็คือท่านผู้เฒ่าโอทูทูแล้วก็ท่านผู้เฒ่าโปรฟิโตที่เขานั่งอยู่ด้วยกันนี่แหละ เมกาก็สงสัยต่อค่ะว่าท่านผู้เฒ่าเนี่ยตั้งแต่ทำธุรกิจมาไม่เคยมีอุปสรรคอะไรเลยหรอ ท่านผู้เฒ่าก็รีบตอบว่าโอ้ยอุปสรรคเยอะแยะมากมาย ตอนแรกนะพอไม่มีใครเคยใช้ผ้าลินินปะฉลุอันเนี้ยเขาก็เลยวางไว้กับพื้นขายถูกๆหวังว่าจะให้ใครอ่ะมาลองใช้ แต่คราวนี้ก็ขายไม่ได้สักชิ้นเดียว ท่านผู้เฒ่าก็เลยเปลี่ยนไปขายขนมบายูค่ะ ขนมแป้งที่ราดด้วยนมแพะแล้วก็น้ำผึ้งอะค่ะ คราวนี้เปิดร้านสวยงามจ้างคนมาบริการเต็มร้านแล้วก็ตั้งราคาสูงๆ หวังว่าจะให้คนเข้ามาลองกินขนมในร้าน แต่ขายไปขายมาก็ไม่มีคนกล้าเข้าร้านเลยค่ะท่านผู้เฒ่าก็เลยไปปรึกษากับเพื่อนรักเขาว่าเขาทำธุรกิจผิดพลาดตรงไหนหรอทำไมถึงไม่มีใครซื้อของของเขาไม่มีใครมากินขนมของของเขาเลย เพื่อนรักก็เลยแนะนำเขาว่าไอ้ผ้ารินินปักลายฉลุอันเนี้ยมันเป็นสินค้าที่ขายได้เฉพาะกลุ่มเท่านั้น ในเมื่อมันเป็นสินค้าสวยงามมันก็ต้องอยู่ในร้านที่ตกแต่งสวยงาม ถ้าอยากให้คนอื่นเห็นว่าสินค้านี้ดี ก็ต้องให้ใครสักคนมาใส่ชุดของเขาแล้วเอาไปโชว์ให้คนทั้งหมู่บ้านเห็น จากนั้นก็ให้ท่านผู้เฒ่าอะค่ะ ไปชวนสาวงามในเมืองสัก 2-3 คน แล้วก็ให้ชุดนางฟรีๆไปใส่ ก็บอกนางว่า 1 อาทิตย์เนี่ยให้ออกมาเดินสักครั้งหนึ่งนะ เพื่อให้คนได้เห็นชุดอันนี้ สาวทั่วเมืองก็ได้เห็นว่าสาวสวยกลุ่มนี้ใส่ผ้าลินินลายฉลุปักสีทอง ก็เลยนึกอยากจะใส่บ้าง นึกอยากจะใส่บ้างไปซื้อที่ไหนอะคะก็ต้องมาซื้อที่ร้านท่านผู้เฒ่า ยังไม่พอค่ะหนุ่มต่างเมืองที่มาเที่ยวเมืองนี้ค่ะ ก็เลยนึกอยากจะซื้อของที่ระลึกไปให้คนรักของเขาบ้าง เพื่อนรักก็แนะนำต่ออีกค่ะว่า ขนมบายูเนี่ยมันเป็นสินค้าที่ขายให้กับคนทั่วไป เพราะฉะนั้นมันไม่ได้จำเป็นที่จะต้องทำร้านให้มันสวยงามมาก แต่ว่าเนื่องจากมันเป็นขนมต่างเมืองเนี่ยกรรมวิธีในการผลิตเนี่ยมันคงน่าสนใจไม่น้อยเลยอะก็เลยแนะนำให้เปิดร้านขนมบายูข้างหน้าร้านผ้าลินิน แล้วก็โชว์วิธีการทำขนมเพื่อให้กลิ่นเนี่ยมันโชยไปโชยมาตั้งราคาไม่ต้องสูง คนที่เดินไปเดินมาจะได้นึกอยากลองชิม แล้วพอเขาทานแล้วอร่อยเนี่ยเขาก็จะไปชวนเพื่อนมาซื้อ ฉะนั้นแล้วค่ะใครอยากทานขนมต่างเมืองเนี่ยก็ต้องมาซื้อที่ร้านท่านผู้เฒ่าเท่านั้น ท่านผู้เฒ่าก็สอนแม่ก้าวต่อว่าถ้าจะเปรียบการขายเหมือนกับการเริ่มต้น การทำการค้าที่ดีมันก็ต้องมีการเริ่มต้นที่ดี เพราะว่าการเริ่มต้นที่ดีเนี่ยจะได้เปรียบเสมอ ท่านผู้เฒ่าก็พูดต่อว่าหลายคนเนี่ยเริ่มทำธุรกิจจากสิ่งที่เขารักสิ่งที่เขาชอบ แต่มันก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะประสบความสำเร็จจากการทำธุรกิจจากสิ่งนั้นๆ มันไม่มีสูตรตายตัว มันจะต้องมีการวางแผนก่อนแล้วค่อยปรับนำไปใช้ สินค้าเดียวกันในเมื่อใช้ต่างสถานที่มันก็มีวิธีการที่ต่างกัน มันขึ้นอยู่กับว่าเราขายให้ใครที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไร เมกากลับไปนอนหนึ่งตื่นค่ะ ตื่นเช้ามาก็รีบมาหาท่านผู้เฒ่าคนที่สองท่านผู้เฒ่าคนนี้เป็นเจ้าของโรงตีเหล็ก ท่านผู้เฒ่าบอกกับเมกาว่า สิ่งสำคัญนอกเหนือจากการขายมันก็คือต้นทุนและค่าใช้จ่าย นอกจากค่าวัตถุดิบแล้วมันยังมีต้นทุนมนุษย์อีกด้วย ไม่ว่าจะใครก็ตามที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับกิจการ เราจะต้องนำค่าแรงอันนั้นมาบวกอยู่ในต้นทุนด้วยเสมอ ถึงแม้ว่ายอดขายจะดี แต่บางครั้งถ้าต้นทุนสูงเกินไปกิจการก็อยู่ไม่ไหว ท่านผู้เฒ่าเล่าต่อว่าสมัยก่อนนี้มีโรงตีเหล็กอยู่3โรงในหมู่บ้านแห่งนี้ โรงตีเหล็กโรงที่1เนี่ยเจ้าของเนี่ยขยายกิจการใหญ่โตร่ำรวยขึ้นมาเลย ก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากจะขยายกิจการ อยากจะทำร้านอาหาร แต่เจ้าของเนี่ยก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องเกี่ยวกับการบริการร้านอาหารสักเท่าไหร่หรอกค่ะ แต่ว่าทำด้วยใจรัก เปิดร้านอาหารไปพอไม่รู้วิธีการบริหารร้านอาหารเนี่ยเงินมันก็เริ่มล่อยหลอ เจ้าของโรงตีเหล็กก็เลยไปดึงกำไรจากโรงตีเหล็กเอามาอุดที่ร้านอาหารก่อน ดึงไปดึงมามันก็เริ่มฝืดเคืองทั้งโรงตีเหล็กแล้วก็ร้านอาหารเนี่ยแหละค่ะ แต่เจ้าของเนี่ยด้วยความฝันที่เขาอยากจะมีร้านอาหารมากๆ เขาก็เลยตัดสินใจขายโรงตีเหล็ก เพื่อที่จะพยุงร้านอาหารเอาไว้ ท่านผู้เฒ่าพาเมกาเดินรอบเมืองค่ะ เดินไปเดินมามาเจอโรงตีเหล็กโรงที่2โรงตีเหล็กโรงนี้ใหญ่โตกว่าร้านที่1เป็น2เท่าเลยค่ะ เจ้าของก็แบบบุคลิกดีหน้าตาดีมีเสน่ห์ ก็เลยมีภรรยาหลายคน สาวๆในหมู่บ้านก็อยากคิดจะจับจอง เจ้าของโรงตีเหล็กโรงนี้มีภรรยาถึง8คน เมื่อมีภรรยามากค่าใช้จ่ายมันก็เลยมากตามขึ้นมาด้วย บวกกับว่าเจ้าของร้านตีเหล็กโรงที่2เนี่ยเป็นคนชอบดื่มชอบเล่นรักสนุก เอาเงินของกิจการเนี่ยนะคะมาใช้จ่ายของตัวเองใช้จ่ายของภรรยา ก็ไม่ค่อยได้เข้าไปที่โรงตีเหล็กสักเท่าไหร่ ก็ไม่ได้ไปควบคุมคุณภาพของสินค้าเท่าไหร่หรอก ยอดขายก็เริ่มลดลง การเงินก็เริ่มล่อยหลอ พอภรรยาเห็นว่าเจ้าของโรงตีเหล็กเนี่ยเริ่มไม่ค่อยมีเงินให้นางใช้ละ ก็ค่อยๆตีจากไปทีละคน ทีละคน ทีละคน จนทุกวันนี้ค่ะ ก็เหลือภรรยาแค่คนเดียวที่มีลูกกับเขาเท่านั้นแหละ ท่านผู้เฒ่าพูดต่อว่าผู้เฒ่าเองเนี่ยเริ่มต้นจากทำกิจการให้มันรอดมั่นคงซะก่อน แล้วก็มีการแยกค่าใช้จ่ายส่วนตัว แยกค่าใช้จ่ายของกิจการ กิจการจะต้องมีเงินหมุนเวียน เราจะดึงเอามาใช้ตามอำเภอใจไม่ได้ ถ้าไม่อยากตกหลุมพรางของค่าใช้จ่าย เมกาก็เลยถามท่านผู้เฒ่าว่าหลุมพรางของค่าใช้จ่ายคืออะไร ท่านผู้เฒ่าก็บอกว่าคนเราเนี่ยเมื่อมีรายได้เพิ่มขึ้น เราก็มักจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น ถ้าเราไม่เก็บก่อนใช้ วันหนึ่งเราก็จะไม่เหลือเงินให้ใช้นั่นเอง เดินกันมาทั้งวันแล้วค่ะ เมกาก็เลยขอตัวไปนอน ท่านผู้เฒ่าบอกว่าพรุ่งนี้เช้ารีบตื่นมานะ จะได้ไปเจอท่านผู้เฒ่าคนที่3เช้าวันถัดมาค่ะ ก็มีคนมารับเมกาบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปพบท่านผู้เฒ่าคนที่3 ท่านผู้เฒ่าโปรฟิตโต พอไปถึงแล้วค่ะท่านผู้เฒ่าไม่ได้มีร้านค้าอะไรเลยมีแต่บ้านที่ใหญ่โออามีทองคำประดับประดาอยู่ทั้งหลังเลย เมกาพอได้เจอท่านผู้เฒ่าก็รีบถามว่าท่านผู้เฒ่าทำการค้าอะไรทำไมถึงได้ร่ำรวยขนาดนี้เขาเดินทางมาตั้งไกลก็อยากจะได้เคล็ดลับจากท่านเศรษฐีว่าทำอย่างไรถึงได้มีทองคำใช้ไม่มีวันหมดท่านผู้เฒ่าโปรฟิโตชมเมกาค่ะว่าตั้งคำถามได้ดีเท่าที่ท่านผู้เฒ่ารู้คนที่ตั้งคำถามแบบนี้ส่วนใหญ่ก็เป็นเศรษฐีประสบความสำเร็จในชีวิตกันทั้งนั้นท่านผู้เฒ่าเล่าต่อว่าสมัยเด็กๆอะค่ะเขาก็เป็นเด็กเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะรับจ้างไปเรื่อยแบบนี้แหละจนกระทั่งวันหนึ่งเหนื่อยมากก็สลบนอนหลับไปแล้วก็เหมือนมีเสียงจากสวรรค์มาบอกเขาว่าโปรฟิโตเจ้าต้องเก็บเงินนะพอเก็บเงินแล้วจะต้องเอามันไปออกลูกออกหลานให้ได้โปรฟิโตตื่นมาก็ไม่เข้าใจค่ะแต่มีความรู้สึกว่าเขาจะต้องเก็บเงินเขาก็ทำงานค่ะค่อยๆเก็บเล็กผสมน้อยพอเก็บเงินแล้วก็ไปแลกซื้อเหรียญทองเขาได้เหรียญทองมา5เหรียญค่ะก็ไม่รู้ว่าจะเอาเงินมันไปออกลูกออกหลานยังไงหรอกก็เลยรีบวิ่งไปหาคุณป้าแอนตัสเอาเงินไปให้คุณป้าแอนตัสแล้วบอกว่าขอบคุณที่ช่วยเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำข้ามาตลอดทั้งหลายปี เอาเงินนี้ให้คุณป้าแอนตัสไปเพราะว่าทราบว่าคุณป้าแอนตัสต้องการเงิน คุณป้าแอนตัสก็เลยบอกว่าเขาไม่กล้ารับเงินนี้หรอกแต่เขาจะขอยืมก็แล้วกันโปรฟิโตมี5เหรียญป้าแอนตัสจะขอยืม2เหรียญแล้วถ้าทุกๆ10วันเนี่ยป้าแอนตัสยังเอา2เหรียญมาคืนไม่ได้เนี่ยก็จะให้ดอกเบี้ยให้โปรฟิโตมาหาคุณป้าค่ะแล้วทุกๆ10วันคุณป้าจะให้ดอกเบี้ยโปรฟิโตก็ไม่เข้าใจหรอกค่ะว่าดอกเบี้ยคืออะไรแต่ว่าพอครบ10วันแล้วก็มาหาคุณป้าคุณป้าให้ดอกเบี้ย1ใน10ของที่คุณป้ายืมไป ทำแบบนี้ค่ะทุกๆ10วันจ่ายดอกเบี้ยไปเรื่อยๆพอครบ1ปีเนี่ยคุณป้าก็เอาเหรียญ2เหรียญนั้นมาคืนโปรฟิโต สำนึกบุญคุณโปรฟิโตมากๆเลยที่มาช่วยในตอนที่คุณป้ามีวิกฤตทางการเงินก็เลยเอาไปบอกคนอื่นว่าโปรฟิโตเนี่ยมีเหรียญทองคำให้กู้นะถ้าใครสนใจทุกคนก็ไปกู้โปรฟิโตค่ะโปรฟิโตก็ให้ยืมไปเรื่อยๆให้ยืมไปเรื่อยๆครบอีก1ปีโปรฟิโตกลายเป็นว่ามีเหรียญทองคำทั้งหมด50เหรียญ เมก้าสงสัยค่ะก็เลยถามท่านโปรฟิโตว่า ท่านผู้เฒ่าแล้วคนที่ยืมไปอ่ะมีไหมที่เขาไม่คืนอ่ะท่านผู้เฒ่าก็บอกว่ามีสิบางคนเนี่ยเขายืมไปอ่ะเขาไม่ประสบความสำเร็จในกิจการเขาก็ไม่มีเงินมาคืนบางคนก็เป็นคนดีนะเพียงแต่กิจการที่เขาทำอยู่อ่ะมันไม่มีทางรอดเท่านั้นเองแต่ว่าท่านผู้เฒ่าค่ะจะมีวิธีการวิเคราะห์คนที่จะมายืมแล้วก็วิเคราะห์กิจการว่ากิจการนั้นจะอยู่รอดหรือเปล่าท่านผู้เฒ่ากำชับกับโปรฟิโตว่าสิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยนะก็คืออย่าเอาทองคำของเราไปให้ใครคนหนึ่งคนใดยืมเพียงคนเดียวให้แบ่งออกเป็นหลายๆส่วนจะมากจะน้อยก็ขึ้นอยู่กับว่ากิจการนั้นจะสามารถเติบโตได้มากแค่ไหนจริงๆแล้วท่านผู้เฒ่าคนที่2ก็เคยมายืมทองกับท่านโปรฟิโตนะคะเมกาก็ถามว่าแล้วท่านได้ให้ยืมไปหรือเปล่าท่านผู้เฒ่าก็บอกว่าข้าไม่ได้ให้ยืมหรอก แต่ข้าลงทุนด้วยเลยต่างหากเพราะว่าท่านผู้เฒ่าเป็นเพื่อนรักกันแล้วก็ได้รู้ว่าเพื่อนรักของท่านเนี่ยเป็นคนที่ซื่อสัตย์แล้วก็ประหยัดมัธยัสถ์มากๆอีกทั้งลูกค้าของกิจการโรงตีเหล็กอะค่ะก็เป็นพระราชวังที่ มีคำสั่งซื้อมาเรื่อยๆแล้วก็ตรงเวลาไม่มีบิดพลิ้วเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผลตอบแทนที่ได้จากการลงทุนนะคะมันมากกว่าที่จะให้เขายืมเงินไปเฉยๆซะอีก ยังนะยังไม่หมดบางคนเนี่ยที่เขามีเหรียญทองเขาไม่รู้จะเอาไปทำอะไรเขาก็จะมาฝากท่านโปรฟิโตไว้แล้วบอกว่าให้เอาเหรียญทองนี้ไปออกลูกออกหลานแล้วเขาว่าจะให้ค่าตอบแทนในการบริหารทองให้เขาเมก้าได้ยินเคล็ดลับพวกนี้ค่ะก็ดีใจมากๆเลยก็เลยอยากจะรีบกลับไปทำการค้าที่บ้านเกิดเมืองนอนของตัวเองก็เลยขอตัวท่านผู้เฒ่าไปนอนก่อน ตื่นเช้ามาเมก้าเต็มตัวที่จะกลับบ้านแล้วค่ะก็มาลาท่านผู้เฒ่าทั้ง3ท่านผู้เฒ่าก็กำชับว่าจากนี้ไปก็เหลือแค่ต้องดำเนินกิจการไปตามความรู้ที่เรียนมาคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจไม่ว่าจะเกิดวิกฤตการณ์เท่าไหร่เขาก็จะสามารถผ่านพ้นมันไปได้แล้วก็ย้ำเมก้าว่าถ้าเป็นเศรษฐีแล้วอ่ะกลับมาเยี่ยมกันบ้างนะเมก้าก็เลยถามต่อว่า และการเป็นเศรษฐีเนี่ยมันจะต้องมีทองคำมากแค่ไหนหรอท่านผู้เฒ่าก็ตอบว่าเมื่อเจ้ารู้จักคำว่าพอเจ้าก็จะเป็นเศรษฐีในทันทีเพราะเมื่อพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีเราก็จะมีความสุขทั้งร่างกายและจิตใจ แม่ก้าสงสัยค่ะเลยถามต่อว่าเนี่ยข้าใช้เวลาเดินทางมาแค่6เดือนเรียนรู้อยู่กับท่านไม่กี่วันข้าก็พร้อมที่จะกลับไปทำกิจการแล้วทำไมท่านเศรษฐีกาแลที่ให้ข้ามาเนี่ยถึงเดินทางมาตั้งหลายปีกว่าที่จะเริ่มทำธุรกิจท่านผู้เฒ่ายิ้มค่ะแล้วก็บอกว่าก็เพราะว่าท่านเศรษฐีกาแลมีน้ำใจกับเมก้านะสิก็เลยให้แผนที่แล้วก็บอกว่าจะต้องทำอย่างไรจะได้ไม่ต้องหลงทางเสียเวลาลองผิดลองถูกอยู่หลายปีเหมือนกับท่านกาแล10 ปีผ่านมาค่ะมีเด็กหนุ่มคนหนึ่งไปเคาะประตูบ้านหลังโออาหลังหนึ่งแล้วก็ตะโกนว่าท่านเศรษฐีเมก้าครับช่วยบอกข้าทีว่าข้าจะทำอย่างไรถึงจะได้เป็นเศรษฐีที่มีทองคำใช้ไม่มีวันหมดท่านเมก้าก็เลยส่งกล่องฉลุสีทองให้กับเด็กน้อยแล้วบอกว่าให้เดินทางไปตามแผนที่เพื่อที่จะไปพบผู้วิเศษ3คน แล้วฝากบอกผู้วิเศษด้วยว่า ข้ารู้จักคำว่าพอแล้ว หากเรื่องเล่านี้ดีฟังแล้วสามารถนำไปต่อยอดได้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจและกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดหัวข้อดีๆที่หมิวจะนำมาฝากต่อไปนะคะ บทส่งท้ายค่ะอยากทราบไหมคะว่าเหรียญทั้ง5หมายความว่าอะไร เหรียญแรกค่ะมีตัว S อยู่ตรงกลางมันมาจาก Sales การขายตัวที่2คือตัว E มาจาก Expense ค่าใช้จ่ายตัวที่3คือตัว C มาจาก Cost ต้นทุนตัวที่4คือตัว M มาจาก Marketing การตลาด ตัวที่5คือตัว P มาจาก Profit กำไรค่ะ